เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น นี่ไงเพื่อนเอาไงล่ะเอาไงล่ะเอาไงล่ะ นี่ไงครับผมปาระเบิดใส่ครับ เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับผม Maser นะฮะเราอยู่ในเกม The Culling เลยว่าจริงๆเขาอ่านว่า The Culling นะครับเพราะว่าไอ้คำว่า Culling นี่มันมาจากคำว่าคัดออกอะไรประมาณนี้นะครับโอเคส่วนวันนี้นะฮะผมจะมาเล่นสายเขาเรียกว่าสายโจรใต้กันเลยทีเดียวนะฮะหรือว่าอีกสายหนึ่งที่เขาเรียกกันก็คือสายวางระเบิดนะครับผม ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ perk นะครับผม perk เนี่ยผมจะเอาเป็น backpacker ไปนะครับก็คือเริ่มเริ่มเกมมาปุ๊บเราจะได้กระเป๋ามาเลยห้าช่องนะฮะทำไมผมต้องเอา back backpacker ไปเพราะว่าไอ้สายที่ผมจะเล่นน่ะเป็นสายวางระเบิดใช่ไหมซึ่งถ้าผมจะเอาระเบิดเนี่ยผมต้องเรียก airdrop ก่อนเดี๋ยวเราไปดู airdrop ก่อนนะฮะ airdrop ที่ผมจะเอาไปก็คือเป็น sapper นะฮะก็คือจะมีระเบิดไดนาไมต์สามลูกแล้วก็ iron skin อันหนึ่งนะฮะช่วยเพิ่มความถึกนะฮะ แล้วไดนาไมต์ลูกหนึ่งเนี่ย damage มันค่อนข้างที่จะสูงนะฮะ ถ้าปาไปดีๆนะจังหวะจังหวะหลอยปาเนี่ยลูกเดียวคือตายได้เลยนะฮะคนหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการเรียกนะฮะการเรียก Airdrop Sapper นะฮะจะใช้ค่าฟังถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะฮะ ฉะนั้นนะครับเรามาดูที่ผมเอาต้องเอากระเป๋าไป Backpacker ไปเพราะว่าผมต้องเก็บของมาได้เยอะๆพอเก็บของมาได้เยอะๆปุ๊บผมจะเอาของที่ได้นั้นไปย่อยให้หมดเลยนะครับผมส่วนอันที่สองนะฮะก็คือเพิ่มค่าฟรังนั่นเองสมมุติว่าผมได้ของมาย่อยใช่ไหมครับจะได้ยี่สิบฟรังแต่ว่าถ้าผมเอา perk นี้ไปนะครับมันจะช่วยเพิ่มอีกสองเป็นยี่สิบสองอะไรพวกนี้นะครับทำให้เขาเรียกว่าค่าฟรังเราได้มาง่ายยิ่งขึ้นโอเคแน่นอนนะครับว่าถ้าเราจะเรียก AirDrop ที่มีค่าฟรังค่อนข้างสูงเนี่ยเราต้องฟาร์มนะฮะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้อาจจะเป็นเกมที่น่าเบื่อนิดนึงเพราะว่าอาจจะต้องใช้การฟาร์มที่ค่อนข้างสูงนะครับผมเลยจำเป็นต้องเอาอ่า perk นี้ไปฮะก็คือวิ่งเงียบนั่นเองนะฮะตอนเรา craft ไลตอนเราวิ่งตรงที่อยู่แม่น้ำจะไม่มีใครได้ยินเสียงเรานะครับฉะนั้นเนี่ยจึงค่อนข้างจำเป็นสำหรับสายฟาร์มนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่น โอเคตอนนี้รู้สึกว่าเราจะอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม มาแล้วฮะ ไปครับผมเก็บของไปเลยฮะเก็บของไปเลยครับเก็บของไปเลยครับแล้วเราก็หาสถานที่ที่เราสามารถเข้าไปหาของได้อย่างเช่นตรงนั้นฮะเราต้องรีบขึ้นไปด่วนๆเลยนะครับผม ต้องรีบหาของนะฮะ ก็คือ map นี้จะไม่มีทีมนะฮะฉะนั้นคนจะค่อนข้างวิ่งพล่านใน map เลยนะฮะ ฉะนั้นการฟาร์มจำเป็นมากๆนะฮะสำหรับ map นี้ ผมคิดว่า ผมน่าจะได้ยินเสียงนะเมื่อกี้เหมือนเสียงวิ่ง อ่ะ เราแหวงไว้ก่อนไม่ไม่เสียหายอะไร นะฮะ โอเคค้นของก่อนครับโอเคฮะได้ของครับผมเป็น man tracker นะฮะ โอเคฮะสแกนหาก่อนฮะมีคนไหม โอ้ยังไม่มีคนนะฮะแสดงว่าแถวนี้ปลอดภัย นะครับ โอเค เรารีบค้นก่อนครับลองรีบค้นนะฮะ มันไม่ได้ฮะ ตรงนี้มีกล่องเขียวหรือเปล่าปกตินี่ไงฮะปกติแถวนี้จะมีกล่องเขียวนะฮะ ได้เป็นไรเอ่ย โอเคเป็นหอกครับผม ค่อนข้างดีนะฮะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละนะ โอเคตรงนี้มีอะไรอีกเปล่า บางทีปิงอาจจะแหลกนะฮะบางทีเราเปิดเราต้องมองดูดีๆก่อนบางทีของอาจจะยังไม่มานะฮะโอเคเราไปเลยนะฮะ ขอสแกนดูก่อนฮะมีคนมาแถวนี้เปล่า โอเคเหมือนจะยังไม่มีใครนะครับผมฉะนั้นตรงนี้เราน่าจะนะสบายสบายนะฮะ โอเค ค้นครับผม โดโดของ โดของ มีอะไรไหมฮะมีอะไรไหม
Stay healthy out there.
โอเคทางนี้เราก็ยังไม่เปิดนะฮะ รีบเปิดด่วนด่วนรีบเปิดด่วนด่วนรีบเปิดด่วนด่วนโอเค โอเคครับผม อ่ะ ตอนนี้ของเราค่อนข้างเยอะนะฮะ มีอะไรเลย โอ้โหตรงนี้มันค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับมีค่าฟรังก์ฮะรีบเก็บครับผมนะฮะรีบรีบรีบด่วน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 เลยเนี่ยจ้า ขอสแกนดูก่อนฮะมีคนมาแถวนี้หรือเปล่า ยังไม่มีครับผม โอเคไอ้ตู้ฟรังก์ห้าสิบนี่ผมจะไม่เก็บนะครับเพราะว่า
A contestant just threw an axe and killed somebody else.
เพราะว่า ผมคิดว่า เอามา เปิดอันนี้เลยทีเดียว
It was like a Renaissance fair sideshow.
น่าจะดีกว่านั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมขอต้องรีบไปย่อยก่อนนะ
Are you unable to hear this message?
อ่าผมย่อยอันไหนดีผมขอย่อย stamina boost แล้วกัน
A contestant just killed another contestant with a knife.
เอ้ยไม่เอาย่อยอันนี้ก่อนเอ้ยไม่ใช่ผิด ตู้โอ้โห อ่ารีบย่อยฮะ ตอนนี้คือต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องรีบหาทรัพยากรในการฟาร์มให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะครับผม เราอย่าลืมปิดประตูไว้ด้วยนะเพราะว่าเวลามีคนมาเราจะได้รู้ medkit นี่จำเป็นมากฮะถ้าไม่จำเป็นเราไม่ต้องย่อยแต่ถ้าเกิดเราเล่นสายกินเกลียนหน่อยก็ย่อยไปก็ได้นะฮะไม่เสียหายอะไร <laughs> นะครับโอเคขึ้นชั้นสองฮะมีอะไรเปล่า เราต้องรีบต้องรีบต้องรีบฮะต้องรีบ ปึ๊บนะฮะ เปิดดูบางทีเราต้องเปิดดูถึงเราต้องหันมาดูอีกรอบนะบางทีของมันยังไม่ drop <coughs> เสียงแห้งๆหน่อยนะฮะพอดีกินอะไรเผ็ดๆมานะครับมีอะไรไหมไม่มีอะไรเลย โอเค ข้างบนฮะบางทีอาจจะมีถังค่าฟรังก์อยู่นะฮะแถวข้างบน อ่าตรงนี้มี ซาก
Do you need medical assistance?
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงไงโอเคตอนนี้ค่าฟรังก์ผมมีห้าสิบ ห้าสิบหกสิบแล้วโอ้โหค่อนข้างตอบโจทย์นี่ไง ฮะ
Someone just killed another contestant with an axe.
เหลือกี่คน ครับผมตอนนี้เราจะจะไม่ไปปะทะกับเขานะฮะอุ้ยเหลือเยอะเลยนะครับผม โอเคเก็บค่าฟรังก์อันนี้จะได้ประมาณสิบห้าแต่เราเอาฟรังก์เอา perk มาก็ได้เป็นสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ โอเคเห็นไหมฮะตอนเก็บมันจะเงียบมาก เราต้องเช็คดูดีบางทีแบบมันจะมีจุดหลบๆซ่อนๆทำให้เรายังมองไม่เห็นนะฮะ ตรงนี้ยังยังไม่ยังไม่มีคนมานะฮะแสดงว่าเราโดโดได้เต็มที่เลยนะครับผม โอเค ย่อยนี้ไปเลยฮะเรามีสองอันนะครับผม โอเค ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์ครับ จริงๆ Man Hacker เนี่ยเราจะย่อยก็ได้แต่ผมเลือกแต่ยังไม่ย่อยแล้วกันเพราะว่าผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ
Are you missing a finger?
ตรงนี้เราปล้นหมดแล้วฮะฉะนั้นเราควรจะไปจากตรงนี้ดีไหม นะก่อนจะสายไป ตรงฝั่งเราไปฝั่งนี้ดีกว่าเพราะว่าฝั่งนั้นเมื่อกี้ผมดูแล้วเหมือนจะมีคนอยู่นะครับ <coughs> ต้องดูรอบๆเผื่อจะมีพวกค่าฟลังอะไรตกนะฮะตอนนี้ผมมีร้อยแล้วครับ ผมคิดว่าผมย่อย Stamina Boost เลยดีกว่า ไม่เอาอะ Stamina Boost มันใช้ในการวิ่งได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าทำให้ แบบเวลาเราวิ่งเราเหนื่อยยากนั่นเองนะครับผม เก็บไม้อะไรพวกนี้ไปด้วย ไปฮะ ตรงนี้สะพาน นี่อาจจะมีพวกถังอะไรหรือเปล่าบางทีแบบมัน สุ่มมันสุ่ม
An enemy was just pummeled to death.
มันสุ่มเกิดมันสุ่ม drop นั่นเองนะฮะ
Fisticuffs for the win! Yeah!
อืม for the win yeah เหนื่อยค่อนข้างไวนะครับผม แล้วอีกอย่างนะโอ้ยตรงนั้นมีคนไปเปิดแก๊ส สแกนดูก่อน อ๋อ เขาอยู่ไกลนะครับ ตรงนี้นะฮะพยายามอย่าเอาเอาเมาส์ไปคลิกตีเด็ดขาดเพราะ ว่า
Three item crates have appeared at the center arena.
มันสามารถ พังได้ มันพังได้แล้ว
Regret to inform you we forgot to put items in two of the crates.
มันค่อนข้างที่จะลำบากกับตัวเราเอง
Everyone makes mistakes.
นะครับ เราข้ามมาฝั่งนี้ฮะรู้สึกว่าจะมีสิ่งก่อสร้างอยู่เดี๋ยวเรามาเก็บของก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่ามีคนเก็บไปหรือยังแต่ตรงนี้ค่อนข้างปลอดภัยนะเท่าที่ผมเคยเล่นแล้วมาหลายหลายรอบนะฮะ อ่ะตรงนี้ไม่มีคนนะครับปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัยใช้ได้ อุ้ย เสียงอะไรระเบิด อ่ายังไม่มีคนเปิดด้วย โอเคถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ มีค่าฟลังโอเค คิดไปแล้วมันต้องมี นะฮะ โอเคตรงนี้มียงมียาอะไรไหม stamina boost ฉะนั้นเราใช้ไปเลยฮะ เนี่ยทำไมเราไม่ไม่เอาไปย่อยวะเฮ้ยมีมีด tier สอง เอาหอกไปย่อยก่อนงั้นนะ ตรงนี้มีที่ให้ย่อยไหมอ่ะโอเคยังมีอยู่
Are you unable to hear this message?
โอเค ไวครับผมค่อนข้างไวฮะดังมันตอนนี้ โอเคตอนนี้มีร้อยสี่สิบแล้วครับผม นะฮะ เราเก็บมีดเราใช้มีดดีกว่าโอเค จริงๆถ้าผมเอา med kit ไปย่อยนี่ผมได้เลยนะ ระเบิด หรือจะเสี่ยงย่อยไปเลยล่ะ อ่าฮะย่อยไปเลยครับผมอย่าไปกลัว อย่าไปกลัวอย่าไปเกรงนะครับโอเคตอนนี้ใกล้ได้แล้วฮะ เอาไม้ย่อยไม้ย่อยไม้ย่อยเก็บไม้เก็บหินแถวนี้ย่อยฮะ ปกติย่อยเนี่ยจะได้หนึ่งนะแต่ว่าเราเอาเอานั้นมานะมันเลยค่อนข้างที่จะเยอะ อ่ะ จริงเรากดคีย์ลัดเป็นตัวเลขก็ได้นะ แต่ผมเป็นคนชอบเลื่อนเมาส์ไง
Have you been shot, stabbed, or wounded?
โอเค ตอนนี้เราต้องหาที่เรียก AirDrop นะครับ
Your enemy just got sliced into bite-sized chunks.
ผม คุณผู้ชมเห็นถังตรงนั้นไหม ถังตรงที่มันตั้งไว้นั่นเอง ก็คือถ้าเกิดเรามีปืนเราสามารถมาคาบลูกตรงนั้นได้นั่นเองนะฮะ โอเค คือถึงเราจะมีพวกระเบิดอะไรพวกนี้เราก็ควรที่จะมีพวกอาวุธตีใกล้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้าง มันค่อนข้างปลอดภัยกว่า ไอ้ตรงนี้มินมันจะมีค่าฟรังก์โอเค
Your opponent just got shanked with a dirty, unsterilized blade.
ตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะบวกกันยับเลยนะ ฮะ
It's a good thing he's dead or that wound might have gotten infected.
แต่เราจะยังไม่ยังไม่ ไปบวกกับใคร เพราะว่าเราเล่นสายฟาร์มนะฮะ เห็นไหมฮะ ค่าฟรังก์ผมจะค่อนข้างเยอะมากๆเลย ขอสแกนดูก่อนฮะ เหมือนผมจะเจอที่เรียก AirDrop แล้ว โอเค เดี๋ยวเรียกเลยแล้วกันนะฮะ โอ้ย เจอค่าฝังเยอะมากเลยฮะ
An enemy just threw something and killed someone.
โอเค เรียกเลยครับ เรียกเลยครับ AirDrop ครับผม อย่าไปรอฮะ อย่าไปรี อย่าไปรอ
Their eligibility to receive
แล้วทีนี้ฮะ ถ้าเราเรียก AirDrop แล้วที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ เราต้องการพวกอะไรที่ไว้ปานะฮะ นี่ฮะ เราต้องต้องการอะไรที่ไว้ปานั่นเอง โอเค นี่ครับ เราต้องมีของที่ไว้ปา AirDrop นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราต้องดูดีๆฮะ บางทีมันจะมีคนมาแจมนะฮะ มันจะมีคนมาแจมเก็บ AirDrop ของเรานะครับผม ผมขอสแกนดูก่อนฮะว่ามีคนมาหรือเปล่า เหมือนจะยังไม่มีคนมานะ แต่ว่าอยู่ทางทิศข้างหน้าเราเนี่ย มาแล้วครับ AirDrop ฮะ ฟังเสียงฮะ ไปไหนแล้วเอ่ย AirDrop เรามาจากทางไหนเนี่ย มาแล้วนั่นไงครับผม มาแล้วครับ ฉะนั้นเราต้องรอให้มันหย่อนมาต่ำกว่านี้นิดนึงนะฮะ เราถึงจะปาได้ ลองลองปาเลยแล้วกัน ลองปาเลยแล้วกันครับ ลองปาเลยแล้วกันครับ ถึงไหม ถึงไหม ไม่ถึงฮะ สูงเกินไปที่จะเกินเอื้อม มา ลองปาดูอีกสักทีหนึ่งหัว เปาะ เปาะไหม โอเคครับผม สวยงามฮะ โอเค เปิดเลยฮะ เปิด man tracker ผมจะทิ้งแล้วนะ ผมจะเก็บระเบิด โอเค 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 แล้วอันนี้ใช้เลยแล้วกันนะฮะ ผมจะเก็บ iron skin เอาไว้นะครับผม โอเค ไปเลยฮะ จังหวะนี้วิ่งดิฮะ โอเค ตอนนี้เราเป็นโจรใต้แล้วฮะ เรามีระเบิดสามลูกกันเลยทีเดียว นี่แหละฮะ เป็นแผนของเรา เป็นแผนโบราณนะครับ ทีนี้เราก็ต้องสิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือธนูนะฮะ เราต้องเอาไว้จำเป็นในการยิงตอนท้ายเกม ตอนนี้มีกล่องอะไร drop หรือเปล่า ไม่มี ปกติแถวนี้น่าจะมีกล่อง drop บ่อยมากๆนะเท่าที่ผมเคยเล่นมาหลายๆรอบนะครับ โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมจะเล่นตามแผนที่ผมวางไว้ฮะตอนนี้ระเบิดผมมีค่อนข้างเยอะมากๆครับผมเห็นคนแล้วฮะ ยิงไปก่อนนะฮะยิงเปิดทางครับผมนะฮะ ยิงยิงไปลอยเข้ามาหาฮะซึ่งตัวผมนั้นผมวางระเบิดไว้ตรงนี้ฮะเห็นไหมตรงนี้ฮะวางระเบิดไว้นะฮะผมจะลอยเข้ามาหานะครับผมเพราะว่าตอนนี้ทีมเขาเหลือสองคนนะครับผมอยู่คนเดียวนะฮะตอนนี้ บอกเลยว่าถ้าผมสู้หนึ่งหนึ่งกับเขานี่ค่อนข้างยาก ยิงยิงถังนี้ระเบิดเล่นดีกว่านะฮะน่าขู่ขู่ดูแบบมีอำนาจไงจริงๆไม่มีอะไรเลยนะครับผม นะฮะล่อครับผมยืนทำตัวเป็นตัวหน้าเด้าฮะระเบิดเยอะนะฮะไม่ใช่อะไร ระเบิดเยอะเยอะกว่าได้เปรียบหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ทีมเขาจะมาตอนไหน อุ้ยรู้สึกว่ามีคนจะยิงมาเมื่อกี้ ยิงมาจากตรงไหนวะเนี่ย Holy shit เก็บระเบิดไปก่อนนะผมเก็บระเบิดไปก่อน ระเบิดผมเยอะระเบิดผมเยอะตอนนี้ผมเล่นเป็นโจรภาคใต้ฮะทีมเขาอยู่กันสองฮะที่ผมจะสู้ยากเพราะแบบนี้นั่นเองนะครับผม นะฮะทีมเขาอยู่กันสองแต่ตอนนี้ผมอยู่คนเดียว นะฮะนะเหมือนเขาจะเห็นผมแล้ว นะฮะเดี๋ยวเขาก็ลองคงมาหาเรา แย่แล้วครับผมเนี่ยฮะ แผนของเราคือเราจะวางระเบิดเอาไว้ฮะ เขาวิ่งมาเหยียบกับระเบิดของเรานั่นเองนะครับผมโอเค นะฮะมาแล้วมาแล้วเหยื่อเหยื่อมาแล้วนะครับ เหยื่ออยู่ไหนเหยื่ออยู่ไหน นี่ยิงธนูไปยิงธนูไปสู้ไม่ได้ครับผมสู้ไม่ได้ก็ยิงธนูไปเล่นเล่นเผื่อโดน เผื่อโดนโอ้โหเหมือนเขาจะอ้อมครับผมเหมือนเขาจะอ้อม พยดาโอ้โหมีปานปาระเบิดใส่ What the fuck เอออย่าอย่าอย่าโอ้โหมันมีปืนมันมีปืนนี่ไงครับผมปาระเบิดใส่ครับผม นี่ไงครับผมโอ้ยโอ้ยยิงยิงปืนใส่รัวเลยยิงปืนใส่รัวเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น นี่ไงเพื่อนเอาไงล่ะเอาไงล่ะเอาไงล่ะ นี่ไงครับผมปาระเบิดใส่ครับตายไปหนึ่งครับผมตายไปหนึ่งครับผมยังไงฮะหนึ่งหนึ่งครับผมหนึ่งหนึ่ง ที่หนึ่งไม่ไหวขอเต็มใจขอเป็นแค่ที่สองหรือเปล่า ขอเป็นตัวสำรองตลอดไปหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งผมจะตายเพื่อนผมจะตายผมจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวฮะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจ็บหนักอยู่ผมเจ็บหนักอยู่เพื่อนโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ นี่ไง นี่ไงโดนโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันโดดยิงเต็มโดดยิงโดดยิงโอ้ยตาย <laughs> โอ้สู้ไม่ไหวนะฮะโอ้โหทีมเขาอยู่กันสองไงผมเสียเปรียบตรงที่ทีมเขาอยู่กันสองนะฮะแต่ก็ได้ที่สองถือว่าตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู Funny Moment นะฮะที่พวกผมคัดมาให้พวกคุณแล้วกันนะฮะก็เป็น Funny Moment ที่สนุกสนุกนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าจะสนุกเท่าคลิปก่อนหรือเปล่านั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเมื่อกี้ผมได้อะไรนะโอ้ได้ที่สองถือว่าค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับผม อ่า นอกกางเกงอ๋อกางเกงลายนี้ไม่อะไร ไม่เอา เกงลายนี้สวยกว่า โอเค เดี๋ยวเราไปดู Funny Moment กันเลยดีกว่านะครับ เหลือคนเดียวเหรอเหลือคนเดียวเหรอครับ
คนเดียว คนเดียวเสียหลายไหมจ๊ะ
เหลือคนเดียวเหรอครับ ได้ข่าว เฮ้ยแม่งแอบว่ะ
ได้ข่าวด้วย
ได้ข่าวครับผม โอ้โห นี่มันสายซุ่มอีสปอร์ตนี่หว่า
จริงตอนแรกนึกว่าจะกลับกันหมดแล้วนะ
เดี๋ยวอ้อม เดี๋ยวอ้อมไปดูก่อน ขออ้อมไปดูหน่อยได้ไหมอ่ะ เต่าพี่กำลังบีบให้มันลงข้างล่างอยู่ มันลงไปยัง
โอเค ยังยัง
อ่า พยายามบีบมันอยู่
ก็บีบมาพี่ ถ้ามันลงมาเจอ
อ่า
เอาไง
ระเบิดกูอะ
เฮ้ยมันมี airdrop ด้วยนี่หว่าตรงนี้พี่
เฮ้ยพี่มันระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งเลยกู
มันมันเป็นมันเป็น airdrop ระเบิดอย่าไปเปิด
เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วกำลังวิ่งกำลังวิ่ง
มี airdrop ระเบิดด้วยเหรอ
ไหนนะ
เออมันเป็น
เออ
airdrop หลอก
มันเป็นสีส้มๆพี่ ถ้าเป็นไฟสีส้มๆแสดงว่า airdrop ระเบิด
อ่า
ซึ่งมันจะอยู่ตรงกลางนั่นแหละโอเค
ตายไหมนะพี่มดกู
บีบมาแล้วบีบมาแล้ว มันลงมาเดี๋ยวมันลงมา
โอเค
ไปแล้วไปแล้วเต๋า
ลงมาแล้วเหรอ
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว ไล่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 
แตก
เต๋า
ไล่เลย
ไอ้เฮียวืดได้ไงวะ
นี่ไงนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ
พี่ถอยออกมา
เออเออบวกเลยเต๋าบวกเลย
เห็นระเบิดปะเห็นระเบิดปะ
ไหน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 อ๋อ นี่ไงสัตว์มาดิ นี่ไงล่ะโดนด้วยโดนด้วย
หมดแล้วใช่ปะ
อ่าหมดละ เดี๋ยวเต๋าระเบิดเลยเต๋าระเบิดเลย
อุ้ยไอ้เชี่ยพี่วิ่งมาทางนี้
นี่ไง มาดิตามมาดิเบิ้ม motherfucker <laughs> เป็นยังไงล่ะไอ้หนู
แต่พี่เจกูพีชีพว่ะ
อ่าเจอสายพรีชีพเป็นไงล่ะโจรภาคใต้คิวไปสองชนะดิโถ
ชนะปะ
โหพี่ไม่น่าตายเลย
ระดับพี่แล้ว ไม่เป็นไรพี่พีชีพไงเพื่อชัยชนะของเรา
แบบพี่ขึ้นขึ้นว่า victory ปะ
ใช่ขึ้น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 อ๋อชนะใสๆหัวใจสี่ดวงครับผมนะ
เยส
บอกบอกแล้ว บอกแล้วแค้นกันหนูโอ้แล้วถ่ายเก็บ้ไว้เนี่ย
อะไร โอ มากับหนมเนี่ยตึงเลย
ถ่ายเก็บมัน
ก็เสียง
Drop with me now.